เกิงเดี๋ยวนี้ เปิ่นก็ลื้อแล้วเปิ่นก็แปลงใหม่ ก็ทำเหมือนเดิมทุกอย่าง ขอประทานโทษกับญาติโยมศรัทธาท่านทั้งหลาย พระองค์ไม่ได้เอาไม้ไปขาย จะได้เหล็กปูนนี่ในศาลากลางเก่านี่มันเอาไปขายบ่ได้ก็เอาไปประมูลขายบ่ได้ก็ เทียบเคียงกับอาคารที่คนเมืองน่านทั้งหลายยังไม่รู้อีกส่วนมากที่ต้องรักษา อาคารพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดน่านสร้างเมื่อ 2446 โดยพระเจ้าน่านพระเจ้าสุริยพงศ์ปริตเดช ซ่อมแซมบ่ได้ก็ยังปึ๊ดไม่ไปขาย เอาก็ข้อมูลกับมีเนี่ยนี่ไผ่ปึ๊ดไม่ไปขายคนที่คัดนะคนนะ นี่หู้นะไม่ใช่บุกหู้นี่ มันขายบ่ได้กันเลยปูนมูนี่
ตบมือกันเถอะ
ตบมือแล้วสถานตบมือเจ้ากันไปกันผ่าบ่ใจนี่เนี่ย ลงสอสอได้เจ้าจะลงเห็นละ อันนี้เห็นอย่างนึง ให้ได้ก็เอากฎหมายมาคูให้ได้ก็หมายว่าเปิ่นก็อธิบายแล้วว่า กฎหมายน่ะ ถ้าภาคประชาสังคมประชาชนเมืองน่านนี่มันแก้มันไขได้ ช่วยกันว่าได้ เพราะนั่นคนให้ครูตังว่าเอากฎหมายเรื่องนี้มาคู ถ้าหักกันแต่รักคนเมืองน่านจริง ช่วยกันกัน ช่วยกันให้มันลุล่วงไปด้วยดีช่วยให้ประโยชน์คนนั้นมาได้แต่จะไปเอากฎหมายมาคูกฎหมายมาคู คนจะอีก็พ่อแม่พี่น้องจะเลือกไปเป็นไอ้อย่างในบ้านในเมือง ข่าวว่าจะสมัครอย่างเห็นคนจะอีก็จะเลือกมัน ลงแข่งกับลงนายกอบจนี่เจ้าอบจเนี่ยว่าจะลงแข่งกับลงได้ที่คะแนน ฝากไปกับอาจารย์ที่บอกว่ามาจากคณะกรรมการเมืองเก่า อาตมายกตัวอย่างไปเมื่อกี้แล้วนะฮะ พระที่นั่งวิมานเมฆ หรือ ขอกเชียงใหม่ตีเก่าเป็นเวียงแก้ว เป็นหอเจ้าหลวงเชียงใหม่เก่าลื้อแปงขอก มารวม100 ปี ปัจจุบันนี้เป็นก็ลื้อทิ้ง คืนพื้นที่ให้เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์เป็นสวนสาธารณะให้พื้นที่สีเขียวกลางเวียงเชียงใหม่ อันนี้การลื้อ มีตัวอย่างทั้งกรุงเทพแล้วก็เมืองน่าน ฝากไว้ให้คิดเตาเอี้ยไล่แถมยางหนึ่งที่ว่าการชดเชยปฏิกรณ์สงครามนะ ถ้าว่าเปิ่นแปลงแล้ว ถ้าว่าเปิ่นจะโดนฟ้อง หมูนี่โดนฟ้องนะท่านผู้ว่าถ้าเขาฟ้องท่านผู้ว่านะท่านผู้ว่ามาเรียกอาตมาไปก่อนอาตมาจะยื่นแขนให้ตำรวจเอากุญแจมือใส่อาตมาไปเข้าคุกกับท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่า แต่ว่าถ้าเกิด เปิ่นยากแล้ว ได้ผลประโยชน์ดีกับบ้านกับเมือง คนหมู่นั้นจะยอมรับก่อน ถ้าเปิดบ่ยากเนี่ยจะย้อมคือหมู่คนเจ้าเมืองน่านแต่หมดทั้งหมดนี่ฟ้องก็คนที่เป็นนักกฎหมายช่วยอาตมาอยู่เนอะ อาตมาไม่ได้จบนิติศาสตร์แต่อาตมาจบรัฐศาสตร์ปริญญาโท ช่วยอาตมาอยู่เนอะ ฟ้องเอาคนหมู่เนี่ยที่ยากให้คนเมืองน่านเสียผลประโยชน์ ขอเจริญพรฝากไว้ให้คิดแค่นี้ขอเจริญพร
พระคุณเจ้า
ที่มี งบประมาณมีเงิน
ธรรมเมืองน่าน แหล่งเรียนรู้ทางศิลปวัฒนธรรม ประกอบกับจังหวัดได้
เสื้อโปโลสีเหลืองนะครับ คุณมาดี ท่านสามารถแสดงทัศนความคิดเห็นและ
มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิของพระเดชพระคุณพระราชศาสนาภิบาล เจ้าคณะจังหวัดน่าน ในนามของ ได้มากล่าวสัมโมทนียกถาในวันนี้ ก็ถือว่า เป็นเวทีที่ 4ที่เป็นเวทีระดับจังหวัดเนี่ยทั้งเรื่องของการรับฟังข้อคิดเห็นในวันก็ถือโอกาสนี้ในเวทีครั้งที่ 4เนี่ย เป็นเวทีแล้วก็เราจะรับฟังแนวคิดทั้งหลายให้เกิดเป็นประโยชน์ โดยเฉพาะสิ่งหนึ่งที่อย่างยิ่งให้แก่ท่านวิบูลย์แววบัณฑิตซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด
การจัดการด้านวัฒนธรรมประเด็นที่ 2 การจัดการด้านสังคมประเด็นที่ 3 การจัดการด้านเศรษฐกิจประเด็นที่
มีการ เสริมสร้างความแข็งแรงและมีข้อจำกัดของการใช้งานของ
ท่านเราจะได้เปิดไปพื้นที่3โซนแล้วในวันนี้ก็จะเป็นการเปิดรับฟังในเป็นเวทีใหญ่ในระดับจังหวัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้ รับฟังความคิดเห็นของทุกเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเพราะทุกอย่างนี้ขึ้นอยู่กับเหตุผลนะครับเราไม่ได้ทิ้งความเห็นของ ใครคนใดคนหนึ่งไว้ข้างหลังนะครับแต่ว่าจากทุกความเห็นที่ท่าน นำ
ก็ยังมาร่วมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับตลอดจน ผู้ฟังผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ท่านรับชมในเพจ Facebook Live ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านท่านจริงๆครับ ข้อสงสัย ที่ได้สรุปรวบรวมมาทั้งหมด จังหวัดทราบดีครับว่ายังมีความกังวล
ก็คือเรื่องแรกรื้อถอนโครงสร้างเดิมแล้วก่อสร้าง ใหม่กับการเสริมกำลังของโครงสร้างเดิม
นี้นะครับของพี่น้องชาวจังหวัดน่านครับ สำหรับวันนี้นี่ก็อยากจะ ขอ ขยายความร่วมกับ หลักคิดที่หลายๆเฉพาะกลุ่มชนที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นตัวเมืองน่านตัวจังหวัดน่าน
ที่เห็นตัว และบ่เห็นตัว แน่นทั้งสองฝ่ายแต่ทั้งว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเอาเหตุผลเขาหักล้างกัน
เขามีความคิดความอ่านกันอย่างไร แต่ว่าในฐานะสื่อมวลชนที่เราไปตั้งแต่สภากาแฟจนถึง ร้านอาหารใหญ่ๆหรือ ใน
ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วย เวลายกไปอันนี้เมื่อกี้หมูนั่นมวยสากลเนอะมีเวลาอันนี้มวยขาดเชือกมีเวลาเนอะ
นั้นสนามหลวงเป็นพื้นที่ที่สำคัญที่สุด อารักขาพระราชวงศ์ ที่ตรงราชนาวีสโมสรบริเวณราชนาวีสโมสร ก็มีท่านผู้ทรง
นะครับ ที่จะต้องมาใช้พื้นที่ร่วมกันทุกคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่อำเภอ
ลานขันโต มีถนนคนเดินที่ผาปอก็มีนักอนุรักษ์บางท่านก็บอกว่าไม่เห็นด้วยในการที่จะใช้
สำหรับผู้ออกแบบ ก็คือการออกแบบเชิงโครงการว่าจะทำอย่างไรให้ ระบบซูม ระบบ ไลน์ กลุ่มหรือต่างๆเหล่านี้รวมทั้งในห้องนี้
ควบคุมทุกอย่างนะครับเพราะเขาเป็นห่วงเรื่องการจราจรนะครับทางคณะกรรมการก็มีข้อเสนอแนะและ
เข้าใจถึงวัฒนธรรมของจังหวัดน่าน มากยิ่ง
แหล่งเรียนรู้ของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดน่านและนักท่องเที่ยวต่อไป เราอาจจะคุ้นชินกับกลไกการทำงานของภาครัฐ เราจะติดหูกันว่าภาครัฐและเอกชน เทียบเคียงในพื้นที่เมืองเก่าน่าน ภาคประชาสังคมไหนอยู่ใน
การ ใหม่ๆนะครับ
ทุกท่านเพื่อนร่วมประชาสังคมน่าน พวกเรามีความกังวลอยู่หลายเรื่องตอนนี้เรามีโอกาสและจริงๆแล้วมันมี หลักฐานเชิงประจักษ์
แบบที่ผมถือนี่เป็นแบบที่ ทำเสร็จนะครับสร้างได้เลย
แล้วใครจะเสียประโยชน์ กับโครงการนี้ ยอมรับ ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นตุ๊เจ้าง่าว อ่านหมดนะ ไผ่ส่งเฟซบุ๊กไปให้อ่านหมดอ่ะ ที่เอาไป วิพากษ์วิจารณ์นักคิดนักเขียนต่างๆนะยอม จะฮือเป็นตุ๊เจ้าง่าวที่คอยรับแต่ผลประโยชน์ แต่ผลประโยชน์นั้นใครได้ อาตมาฝากไว้เมื่อเขาพูดข้างก่อนแล้วว่า เยาวชนคนเมืองน่านลูกหลานเมืองน่านได้ มันแตกแยก แต่อย่างที่พ่อเลื่อนเวียงสาวว่าพญามารไอ้ลูกเทวทัตมันตึงหมี คนที่จะคัดคอยขวางเนี่ยมันตึงมี ก็ยอมรับ อาตมายอมรับ อาตมาถามท่านรองผู้ว่าบอกท่านผู้ว่าด้วย การทำสงคราม เขามีค่า ปฏิกรรมทางสงครามใช่ไหมท่าน แต่อันนี้อาตมาไม่ได้เทียบเอาเปรียบเทียบเคียงเฉยๆอันนี้คนเสียผลประโยชน์คนที่รับความเดือดร้อน ต่อไปในข้างหน้าคือคนเมืองน่านต่อไปเยาวชนคนเมืองน่านต่อไป ถ้ามูลนิธิเปิ่นทอดใจเหีย เปิ่นล้ำค้านเปิ่นเหมือนอย่างเงี้ยแต่จ้างสตังค์ก็สตังค์ฮะเอาไม่ยะฮือก็ยังบอกว่ากำดีให้เตี่ย คนที่ขึ้นมาคัดนะขอถามกำเตอะ รับปากก็ ผมจะไปหามาปันล้าน อย่างท่านรองผู้ว่าบอกแล้ว ถ้าหาไม่ได้เยอะกว่านี้ผมเอาจะให้มูลนิธิรักหมาน่านหยุด มูนี่จะฮับไปขายให้ขายสวนขายกิจการเขามาแปลงก็ขอถามก็เถอะ ถามตัวเอี้ย จะมีจักพยานอย่างไม่ยากให้เปิ่นคนเมืองน่านได้ผ่อง เอาง่ายๆนะถ้าว่าผมเพิ่งเป็นยากนะ ตั้งแต่วันผูกนี่ไปนะ ป้ากันซ่อหาสตังไปตั้งยาเพียวยาฮันเถอะ หุ้มหูเว้ย ไม่พอกับไม่เป็นสารกลางอย่างฮันกลางเวียงแต่มาอายเหมือนกัน หาคนมาเฝ้าให้ก่อนเถอะ มีข่าวสักกี่ข่าวนะออกมานะมาอายเหมือนกันสารกลางจริงนั่น ของใจบ้านใจเมือง ถ้าว่าบึ้งเป็นลื้อ ขอถามกำเตอะ อันนี้ก็เป็นที่ของหลวงเหมือนกัน แล้วก็โดนเอกชนในเมืองน่านนี่เช่า ทำกิจการทำผลประโยชน์เหมือนกัน การลาดพัสดุแต่ก่อนสมัยอาตมาเป็นละออนเป็นบรรยากาศการเมืองน่านแต่เป็นผามเจ้าผามควาย เป็นที่เปิ้บะเลิงตึกเตยย่างไปตีนเปี้ยเป็นกึ่งกันแข่งกลางขาไปหน้าฝนนี่ ไล่เดี๋ยวนี้ก็ยังลาดสไตล์ ก็ยังแปลงให้มันดีครับก็อันนี้เปิ่นมันแปลงให้มันดีก็ยังมาคัดมาขวางมาว่าให้เปิ่น เปรียบเทียบง่ายๆท่านทั้งหลาย อันนี้เสียงคุกกับอาตมา พระที่นั่งวิมานเมฆ พระที่นั่งไม่ซักที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่สวยงาม รัชกาลที่5ลื้อมาจากเกาะสีชังมาปลูกที่ไว้ที่พระราชวังดุสิต เปิ่นก็ลื้อ แต่เปิ่นลื้อเปิ่นก็แปลงไหมใจเย็นๆ โอ้